ครับสวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับแล้วก็พี่ๆทั้งหลายแล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆที่ <coughs> ชอบสะสมพระสมเด็จนะครับแล้วก็พระผงหรือว่าพระเครื่องทุกชนิดนะครับผม วันนี้นะครับก็ ผมได้นำเอาพระสมเด็จมาให้ชมอีกแล้วครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขอซูมสักนิดนึงก่อนนะครับผม นี่ครับผม พระสมเด็จองค์นี้นะครับผมทำให้คนเนี่ย มีความสงสัยครับว่าเป็นพระสมเด็จเก๊หรือเปล่านะครับ ซึ่งไอตัวที่ทำให้เขาดูเก๊เนี่ยก็คือ นี่ครับ พระสมเด็จองค์นี้จริงๆอ่ะพิมพ์ฐานในต่างๆเนี่ย เหมือนเป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จรุ่นเก่านะฮะ ที่เขาเรียกว่ากุเก่าเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ แต่ว่าเป็น <coughs> phrasomdej พิมพ์ค่อนข้างที่จะดูแบบโบราณโบราณนะฮะไม่ค่อยเหมือนพิมพ์ที่นิยมอะไรกันมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับจัดจ้านในทีเดียวนะครับแล้วก็ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ วัฒนธรรมการบูชาพระในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งการบูชาพระสมัยก่อนเนี่ยซึ่งยังไม่มีพวกราคาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็สังเกตดูดีๆนะครับว่าพระสมเด็จรุ่นแรกๆครับที่ว่า เขาเริ่มปรากฏตัวว่ามีชื่อเสียงว่ามีราคาแพงเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเมื่อตอนไหน นะครับคือจะมีอยู่ในแค่ แวดวงแคบๆอะครับมีไม่เท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การเดินทางคมนาคมที่ไม่สะดวกนะครับ อย่างในกรุงเทพเมื่อ70 ปีที่แล้วนี่ บางที่ยังต้องแบบพายเรือไปหากันนะครับ ถึงแม้จะรู้ว่าพระสมเด็จอยู่กับ คนนี้จังหวัดนี้อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ใช่ไปหากันแบบง่ายๆนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนี่คือเราไม่ทราบนะครับว่าพระสมเด็จแท้ๆเนี่ยอยู่ที่มือใครบ้าง อาจจะอยู่กับ อาจจะรู้กันเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงใหญ่โตนะฮะอย่างเช่นเป็นนักดนตรีหรือว่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ หรือว่า ขุนนางใหญ่ๆอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตอนนั้น คือเราก็ต้องอ่านตำราครับว่าคนสมัยก่อนเขาเล่นพระอะไรกันนะครับ กลับกลายเป็นว่ามีพระกุเมืองสุพรรณเนี่ยคนเล่นหากันเยอะกว่าพระสมเด็จอีกนะตอนนั้นน่ะที่เขาว่ากันนะ หรือว่าเป็นพระพวก เนี้ยพระคงดำกับพระรอดเนี่ยก็มีชื่อเสียงดังเหมือนกันนะพระคงดำกับพระรอดเนี่ยพระรอดลำพูนเนี่ย นะครับ แล้วก็ มีนะ แล้วก็อ๋อนั่นนะฮะ พระท่ากระดานนะฮะแล้วก็เป็นตะกรุดก็คือเครื่องรางของขลังกันซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องราคาเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ดูแบบในหนังสือพระนะ พวกตามทีวีอะไรก็ไม่ค่อยลงนะครับ บอกว่าเฮ้ยมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันพระองค์ละ 80,000 อะไรสมัยนั้นฮะ 80,000 นี่เยอะมากอย่างเงี้ย 40,000 30,000 อะไรเงี้ยหรือว่า 2-3 แสนนะฮะ ไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงนะครับทำให้ คนสมัยก่อนนะที่สะสมพระสมเด็จอ่ะ ก็คือ ไม่ค่อยแบบสนใจเรื่องราคาเท่าไหร่ครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้ามีเนี่ยก็พยายามที่จะ ถ้าเรารู้ว่าเราชอบใช่ไหมฮะเราจะมาแขวนคอเนี่ย เราก็จะเอามาทำการ รักษาเนื้อพระนะครับ อย่างเช่น ไม่ใช่รักษาเนื้อพระเดียวเขาบอกว่าเอามาใช้ใช่ไหมเอามาแขวนคอเนี่ย บางคนก็ถักลวดนะฮะเปลือยๆก็มีบางคนก็ใส่กรอบแต่ไม่มีกระจกนะเป็นกรอบแบบทำกันเองอะฮะ บ้างก็เอาไปเลี่ยมพลาสติกเลยก็มีนะครับหรือไม่ก็เอาไปพวก ลงรับปิดทองแล้ว ก็มัดเชือกใช่ไหมเอามาร้อยเชือกเอามาถักเชือกครับเอามาถักเชือกตรงพระแล้วก็ค่อยจุ่ม สารอะไรที่ทำให้แบบเชือกนี้มีความแข็งแล้วทนทานนะครับ อย่างพระองค์นี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่าเจ้าของเก่าไม่รู้คนที่เท่าไหร่ฮะ มีการเคลือบอะไรบางอย่างเอาไว้เพื่อรักษาผิวพระครับ เพราะเนื้อพระองค์เนี้ยผมมาเทียบกับในทางตำราหนังสือพระนะ น่าจะเป็นผงเกสรครับ ซึ่งโอกาสที่จะ แบบว่าพระเนี่ยจะสึกอะไรพวกเนี้ยจะเป็นไปได้ด้วยสูงนะครับ ก็ดูจากตรงหน้าอกที่ว่าตรงส่วนของ นี่ฮะส่วนหน้าอกนะครับ ส่วนที่ว่าไอ้ตรงเคลือบเนี่ยหลุดออกมาครับ เห็นไหมครับ เนื้อผงเกสรเนี่ย เวลาที่ผมสังเกตนะ เวลาที่เขาเก่านะครับ เนื้อจะไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นก้อนๆอะไรแบบที่ว่าเป็นปึกๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีแต่ว่าไม่ค่อยคงทนแข็งแรงครับ เหมือนกับว่าเนื้อปูนเนี่ยจะไม่ค่อย มี แต่จะมีผงกับพวกบรรดาเกสรดอกไม้กับพวกผงดอกบัวพวกนี้ฮะ อยู่ในนั้นจะมีผงส่วนผสมของผงค่อนข้างจะมากนะ แล้วก็อาจจะมีข้าวสุก ผงข้าวสุกเนี่ยอยู่ในนั้นน่ะ นี่ฮะ สังเกตไหมฮะ จะมีการเคลือบสารอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเคลือบแลกหรือว่าเคลือบอะไรนะ ก็คือคน ดูปุ๊บ เพราะว่าตรงเคลือบตรงนี้ฮะ ตีเก๊ปั๊บเลยครับผม ยังไม่ต้องดูอย่างอื่นนะ มันมีจริงๆ คนอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างผมเคยเห็นนะเมื่อก่อนนักเรียนพระบางคนนะครับ เอาพวกเบี้ยแก้นะฮะ ตรงที่เป็นเชือกถักอะเชือกจะค่อนข้างรุ่ยนะ เกิดว่าใช้เป็นนานแล้วแบบ ตรงที่ส่วนของการจุ่มรักไอ้พวกนี้มันหลุดออกมาใช่ไหมฮะ เขาก็เอากาวตาช้างครับ มาไล่ฮะ ตามเส้นเชือกเนี่ย ให้ทั้งแข็งแล้วก็พอมันแห้งตัวจะแข็งแล้วก็ซีลไปเลยฮะ ก็คือไม่ได้สนใจว่าพระต่อไปนี้จะขายใครครับ เพราะเขาเอาไปบูชาเองใช้เองครับ เขาก็เลยไม่ค่อยแคร์นะฮะ ไอ้พอคนจะไปซื้อมาขายต่อมันก็คิดมากแล้วว่าเฮ้ย เขาจะเข้าใจเหมือนเราไหมคนซื้อก็ไม่กล้าเอามานะครับ อย่างสมเด็จองค์นี้เหมือนกันครับก็คือถ้าเกิดไม่มีตรงนี้เคลือบ หรือไม่แน่นะบางทีคนดูเป็นอาจจะบอกว่าไอเนี่ยอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เคลือบแล้ว ทำให้ดูแล้วมันได้ถึงยุคอะฮะ ก็ไม่รู้นะเพราะว่า มันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วอย่างเมื่อก่อนเนี่ย จะมีพระสมเด็จอะเคลือบแบบว่าเหมือนกับสีเขียวอ่อนๆนะเกิดขึ้นมา ผมเพิ่งไปรู้มาจากเพจของใครว่าอาจารย์รังสรรค์นี่แหละอาจารย์รังสรรค์เนี่ย เขามีผมจำชื่อไม่ได้นะไอ้ น้ำยาเคลือบตรงนี้เขามีชื่อของเขาอยู่ฮะคนโบราณเขาใช้กันอยู่ นั่นครับถ้าคนไม่รู้นี่คือเสียพระไปฮะนึกว่าเฮ้ยพระแท้ใครเอามาเคลือบอันนี้คือ มันเป็นวิธีการกดราคาครับของคนที่เขารู้ฮะ แล้วก็ทำให้เราไขว้เขวฮะแล้วก็บอกว่าเอามาแลกอันนี้แล้วกันเอาไป200 300 400 500อย่างเงี้ยแล้วแต่เขาฮะ อันนี้ผมบอกเลยนะว่า ถ้าพระมาพิมพ์นี้ทรงนี้นะครับผมว่าเก็บไว้ฮะเรายอมโง่อยู่กับเราเองในราคาที่ไม่แพงครับดีกว่าหลุดไปฮะ เพราะพระองค์นี้นะไม่ใช่พระองค์นี้สมมติถ้าพระดีๆหลุดออกไปนะครับ แล้วพอผ่านมืออีกวันหนึ่งนะฮะราคามันจะพุ่งมาก ไอ้ตรงราคาเนี่ยอันนั้นก็ช่างมันฮะแต่จะไปอยู่กับมือของ สุดท้ายของใครเนี่ยสักคนฮะที่เขาเป็นคนรวยฮะ แล้วเขาก็จะเก็บไว้ที่ตู้เซฟเขาเลยฮะ แล้วคราวนี้ก็จะไม่มีใครเคยเห็นแล้วว่าพระองค์เนี้ยเป็นพระแท้เข้าใจไหมฮะเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเจ้าสัวบางคนมีพระ เป็น20องค์30องค์อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้เห็นทุกองค์ของเขาฮะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้แท้เหรอวะ อย่างครั้งล่าสุดที่ว่าของเจ้าสัววิชัยใช่ป่ะที่ว่าของ King Power อะ ที่ว่า น่าจะเป็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูใช่ไหมฮะแล้วก็ช่วงนั้นมีคนบูมอยู่พักหนึ่งฮะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้ว่าเป็นองค์ที่ว่าของศรีวิชัยมีในครอบครองนะ รู้สึกว่าเขาพยายามอิงด้วยว่าน่าจะเป็น อะไรนะคุณปรินาอะไรอะ ที่ว่าเป็นสสครับเขาเป็นคนรู้สึกสามีเขามั้ง เป็นเจ้าของเดิมของพระองค์นี้อยู่ก็ไม่มีใครรู้ครับก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นพระเก๊เก่ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แต่ว่าโชคดีนะที่ว่าคนส่วนใหญ่เขาในเมื่อมันขายไม่ออกใช่ไหมฮะก็เก็บบูชาเองครับก็โชคดีไปฮะก็กลายเป็นว่าเป็นพระแท้ ยืนยันได้นะครับแต่ว่าแค่ว่า คนที่เขาจะซื้อเนี่ยเขามีอยู่จำนวนน้อยฮะแล้วก็เราไม่เข้าถึงใช่ไหมฮะแต่เรามีพระแท้เราบูชาได้ครับผม โอเคครับหลังจากที่เราก็เกริ่นนำในพระสมเด็จลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่า พระสมเด็จเนี่ยองค์นี้เป็นไงบ้างครับ ถ้าดูจากทาง กายวิภาคนะครับของพระองค์นี้นะครับก็มีลักษณะค่อนข้างที่จะเขื่อง ใช่ไหม พิมพ์ พระองค์นี้ค่อนข้างจะย่อมลงมากว่าพระสมเด็จปกตินิดนึงครับ ย่อมแต่ว่าดูป้านๆนะเหมือนกับว่าต้อๆ แต่มีจุดน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือพระพักตร์ครับ เห็นไหมฮะ จะมีตรงเนี้ยเหมือนมีหูชี้ขึ้นมาด้านนี้ ซึ่งปกติไม่มีเห็นไหมฮะ แต่ถามว่าหูด้านนี้ก็มีนะ ติดสองข้าง เห็นไหมฮะ ติดสองข้าง เลยนะครับ พระเกศ ก็พอสมส่วนกับตรงพระเศียรนะฮะ ขึ้นมานะครับ ส่วนจังหวะการวาดซุ้มนะครับ ก็คล้ายๆกับพิมพ์มาตรฐานนะฮะ ก็คือจะขึ้นมาแล้วก็ขยุกหนึ่งที แล้วก็ขยุกอีกทีนึงตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ จะขยุกเป็นสามจังหวะ อย่างบางอันเห็นเป็น4จังหวะ เพราะว่าอาจจะมีจากการที่ว่าเรา ถอดพระออกจากพิมพ์ใช่ไหม แล้วก็ เหมือนกับว่าตอนที่เราโยกพระออกมาเนี่ยโยกพระออกมาจากพิมพ์อ่ะ มันมีการแบบปาดโดนตรงขอบของพิมพ์นะฮะ ประมาณนิดนึงอ่ะ อันนี้คือเรามโนนะ แต่ว่า มันมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าเนื้อพระ ค่อนข้างที่จะ กึ่งไปทางออกจะเหลวหน่อยนึง หมายถึงว่าเหลวนึงหมายความว่าไง คือหมายความว่ามีความเปียกหน่อยนึงฮะ แต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าแห้งแห้งหรือหมาด หรือว่าเป็น เนื้อพระขนาดพอดีพอดีนะครับ น่าจะออกเหลวหน่อยนึง เพราะว่าดูแล้วเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยคงตัวนะตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็จุดอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นในหนังสือพระคือช่วงแขนตรงข้างเนี้ย บางทีเนี่ยจะแป้วลงมาแบบหักลงมาข้างล่างก็มีนะ ตรงเนี้ย เขาบอกว่าเพราะว่าเกิดมาจากการที่ ผงอ่ะกับตังอิ้วเวลาเรานวดเนี่ย แล้วพอเราทิ้งเอาไว้แห้งตัวเนี่ย ไอ้ตรงจุดเนี่ยมันจะมีการ เขาเรียกว่านะ โอนน้ำหนักถ่ายเทเหรอ มันก็กลายเป็นลักษณะแบบนั้นฮะ มีอยู่บางองค์นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็ดูนะฮะ ตรงเนี้ย พระเพลาเนี่ย เห็นไหมฮะ ก็คล้ายพิมพ์มาตรฐาน ฐานชั้นบนสุดที่เป็นฐานหมอนรองนี่ก็ จังหวะของการแกะพิมพ์ก็ได้ใกล้เคียงกับมาตรฐาน นะครับ ฐานชั้นนี้นี่ น่าจะกดไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอเห็นโครงสร้างของคมขวานฐานสิงห์อยู่ใช่ไหมฮะ นี่ฮะ แล้วก็ฐานชั้นแรกนะครับ นี่ฮะ ถ้าดูนี่ฮะดูห่างดูจากเนื้อก็รู้เลยฮะว่าเป็นยังไงฮะ นี่ฮะ เนื้อสมเด็จวัดระฆังแท้ๆ แต่แค่ว่ามีไอ้การเคลือบเนี่ยเดี๋ยวมาซูมกันดีกว่าว่าไอ้รอยเคลือบๆเนี่ยมันคืออะไรฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแล็กหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเป็นแลกเกอร์ก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรที่ว่ารักษาเนื้อพระเอาไว้เหมือนที่ พระผงวัดปากน้ำอะครับ ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยเห็นของแท้แล้วก็มโนเอานะครับ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเคลือบแลกเกอร์มาแม่งของเก๊นี่หว่า อย่างเงี้ย เอ้าแต่เราไม่เคยรู้จักวัดปากน้ำบังเอิญไปเห็นแต่ว่า เป็นรุ่นที่บอกว่าไม่ได้เคลือบนะครับ เสียไปเลยฮะพระทั้งที่ว่าสวยด้วยนะเวลาเคลือบเสร็จแล้วเนี่ย สวยไปฮะ ก็คือเสียของไปนะครับ อันนี้เราต้องพิจารณาจาก ในการแบบว่ายุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยอยู่ยังไงฮะกินอยู่กันยังไงอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเวลาเราจะ บอกให้ใครเชื่อ เพื่อที่จะขายพระได้เนี่ยมันก็พูดได้หลายรูปแบบครับ ใช่ไหมฮะ แล้วก็อาศัยว่าเราเป็นคนน่าเชื่อถือเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะ ก็พูดได้แต่ว่าถ้าเราจะศึกษาจริงๆเราก็ลองมาคิดดูว่ามูลเหตุสมัยนั้นเนาะ ขนาดแค่70ปีก่อนเนี่ยตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยโอ้โหเป็นอย่างกับป่าร้างเลยใช่ไหมฮะตรงส่วนถ้าเราจะไปรังสิตเนี่ยต้องนั่งเรือไปต้องพายเรือกันไปต้องนั่งเรือกันไปอ่ะ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยการเดินทางการคมนาคมมันลำบากนะ โอเคครับผมต่อไปก็ดูด้านข้างครับ ด้านข้างนี่อีกแล้วครับผมสมเด็จทุกองค์จะมีการเก็บขอบไปไหมฮะเก็บขอบเก็บมุมเนี่ย เห็นไหมฮะเก็บขอบเก็บมุมสวยงามนะครับ หรืออาจจะเพราะว่าเวลาคนเอาไปใช้ครับเลี่ยมอะไรพวกนี้อาจจะแบบว่า เก็บขอบเองก็เปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าทุกองค์ที่ผมสังเกตจะเก็บขอบ แต่ก็มีบ้างครับที่แบบเหมือนกับว่าใหม่กิ๊กเลยนะ แบบเขาใหม่กิ๊กนี่ก็คือ สภาพเหมือนใหม่มาก แต่ว่าอาจจะเป็นพระเก่าก็ได้ผมก็ไม่รู้เพราะว่า เราไม่มีบุญไม่ได้ มีอะไรที่ตกทอดมาเยอะขนาดนั้นนะครับก็มีแบบอย่างที่ว่าของที่บ้านเองส่วนหนึ่งก็รู้อยู่ไม่ใช่เป็นข้าบดีใหญ่โตหรือว่าเป็นเจ้าขุนมูลนายนะครับกับอีกส่วนที่ว่าไปเอามาจากตามบ้านคนที่เวลาไปเหมาการ์ตูนเหมาของเล่นมานะครับ นี่ฮะ เห็นด้านขอบนี่เห็นไหมฮะเม็ด ซุ้มกอที่โผล่ขึ้นมาเลยแต่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน เราจะดูทีละส่วนนะครับ แล้วตรงส่วนนี้ก็มีคนเคยบอกว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาพิจารณานะครับก็คือ ตรงส่วนด้านบนขององค์พระนะครับเห็นไหมฮะขอบเนี้ย ตรงส่วนเนี้ยจะหนากว่าส่วนนี้ จะหนากว่าส่วนล่าง เห็นไหมฮะ ตรงด้านเนี้ย นี่ฮะตรงนี้ตรงมาใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันจะแอ่นลงมาอย่างนี้ฮะลักษณะแบบเนี้ยลองดูฮะผมก็พูดอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน คือมีลักษณะไม่เท่ากันนะฮะทั้งส่วนบนและส่วนล่างฮะ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้คล้ายๆกับพิมพ์ที่ ตอนนี้อยู่ในมือของเซียนท่านหนึ่งครับ ผมไม่กล้าเอ่ยนามครับเพราะว่าถ้าผมไม่ใช่เนี่ยมันก็คือหน้าแตก <laughs> เอาเป็นว่าถ้าคนที่ดู YouTube บ่อยๆฮะ ลองดูครับพระพิมพ์นี้จะเหมือนกับ ของเซียนพระองค์หนึ่ง นะ โอเคนะครับ ด้านหลังนี่ครับมองแค่นี้ก็เห็นมวลสารเพียบเลยฮะ มวลสารที่ว่านี่ก็มีส่วนใหญ่นะจะเล็กมากๆเลยครับผม เนี่ยลองเทียบกับนี่ครับปลายไม้จิ้มฟันผมฮะ ปลายไม้ฟันผมยังใหญ่กว่าอีกเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีเม็ดอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เม็ดสีเหลืองเนี่ยใหญ่กว่า ไม้จิ้มฟันผมประมาณ 2-3 เท่าแน่นะครับ แล้วก็ถ้ามองนี่อาจจะมี เม็ดร่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมีการเคลือบไปแล้วฮะที่ผมบอกฮะว่ามีคนรักษาผิวพระไปครับ พอมีการรักษาผิวพระไปคือเหมือนการซีลด้วยถุงพลาสติกหรืออะไรสักอย่างนึงครับเคลือบเอาไว้เลยก็คือจบแต่ว่า มีการใช้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าตรงที่เคลือบเนี่ยพอโดนเหงื่อเนี่ย มันจะแปลสภาพฮะ เป็นขาวๆแข็งๆขึ้นมาตรงเนี้ยซึ่งเดี๋ยวจะมาซูมให้ดูด้วยกล้อง ส่องพระธรรมดากับ กล้องถ่ายรูปก่อนกับนั่นก่อนกับมือถือก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะซูมด้วยกล้องจุลทรรศน์ความละเอียด200เท่านะครับให้ชมอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตรง ขาวๆที่มันขึ้นมาเป็นผลึกเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงจุดนี้ครับผมตรงช่วงหัวไหล่ไหมฮะ เห็นความจัดจ้านของเนื้อพระไหมครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ต้องใช้ไฟช่วยส่องสักนิดนึงนะครับผมไฟอาจจะไม่แรงพอ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้ส่วนหน้าอกนะครับ ตรงนี้ส่วนพระพักตร์ครับผม เห็นไหมฮะเห็นหูแบบปาดออกไปชัดเจนมากฮะเนี่ยหูกลางๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะตรงสีขาวๆเนี่ยที่ว่า น่าจะเป็นปฏิกิริยาการโดนเหงื่อนะเพราะว่ารู้สึกว่า เนี่ยพอโดนเหงื่อครับ น่าจะเป็นเพราะโดนเหงื่อนะผมเดานะ ด้วยการที่ว่าเหงื่อทำปฏิกิริยากับไอสารเคลือบเนี่ย ส่วนตรงที่ผมซูมให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางๆเนี่ย ก็คือตรงที่ว่าผิวหลุดออกไปไหมฮะจะเห็นความงามของเนื้อเกสร ผงเกสรเนี่ยฮะ คือจะเป็นแบบผิวลักษณะเหมือนกับเนื้อเทียนหนมเข่งอะไรประมาณนั้นฮะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมดีๆก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมฮะตรงที่ว่าผิวเปิดนะครับจะเนื้อหนมเข่งเนื้อเทียนชัยอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าถูกซีลเอาไว้ แล้วตรงนี้คือส่วนที่ว่าเป็นส่วนที่น่าจะเป็นส่วนที่เคลือบเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเนื้อเนี่ย เนื้อจ้ำๆเนื้อช้ำ พอมีให้ซึมๆเข้าไปฮะเพราะว่า มีรอย มีบางจุดที่สิ่งที่เคลือบเอาไว้หลุดออกไปบ้างฮะก็เลยเหงื่อก็เลยซึมเข้าไปในเนื้อพระ ทำให้ดูแล้วสวย กว่าเดิม นี่ฮะ นี่ครับ ผงเศษผงพระกำแพงนะฮะ หรือว่าเป็นอะไรก็น่าจะเป็นเศษผงพระกำแพง เห็นมีบางท่านบอกว่าอาจจะเป็น อิฐที่ว่าเป็นตัวก่อตอนที่ว่าเอาไว้เผาปูนเปลือกหอยอะไรพวกนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตามที่ผมเคยอ่านมาแล้วก็มาช่วยกันวิเคราะห์มาช่วยกันดูนะครับ นี่ฮะ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นโดนเหงื่อ ตรงหัวเข่านี่ก็ผิวเปิดไหมฮะ สังเกตนะครับว่าไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะ เดี๋ยวนะครับผม รู้สึกว่า ไฟ คราวนี้ไฟก็แรงเกินไปอีกนะครับ นี่ฮะ ผิวโดนปูนปลาสเตอร์เอ้ยไม่ใช่ผิวที่ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะครับเห็นไหมฮะ ยังพอเห็นจุดเม็ดร่อนนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะร่อนก่อนโดนสารที่เคลือบ นะครับ ดูนะครับการแกะพิมพ์นะครับวงแขน คงรับสวยกำลังดีครับผม พระค่อนข้างดูอ้วนๆนิดนึงนะฮะ เลยบอกว่าถ้าใครมีพระแบบนี้อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนโบราณเขามีวิธีการรักษาพระการบูชาไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่ใครคิดยังไงเหมือนเราอ่ะถ้าเรามีพระที่ไม่มีราคานะครับแต่เรา เหมือนกับว่าอยากจะมาแบบบูชา ส่วนใหญ่ผมคิดเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยเอาเชือกแขวนเลยก็มีครับหรือไม่ก็ คล้องกับสเตนเลสนะ คล้องกับเต่าสเตนเลสก็มีนะครับ คนมีตังก็อาจจะไป ใส่กรอบ แต่บางคนก็เลี่ยมพลาสติกเลยก็เฉยเลยก็มีนะเยอะแยะไปสมเด็จเลี่ยมพลาสติกเนี่ยแล้วก็แขวนคอเลย นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่า คนมีสมเด็จจะมีเงินถุงมีเงินถังทุกคนนะ เพราะว่าสมเด็จไม่ได้เลือกครับว่าอยู่กับคนจนคนรวยนะครับผมอันนี้ต้องจำให้ได้ก่อนไม่ใช่บอกว่าอยู่กับคนมีบุญอย่างเดียวมันจะหมดบุญตรงที่ว่าเอาไปแห่ขายครับแล้วก็โดนเขากดเหลือองค์ละ200องค์อะไรพวกนี้ฮะนั่นนะครับหมดบุญแล้ว แล้วก็จะมีบุญทันทีฮะเมื่อ มีคนขอซื้อองค์ละเป็น3 ล้าน4 ล้านอย่างเงี้ยนะ อันนี้ฮะนี่ฮะตรงเนี้ย นี่ฮะน่าจะเป็นตอนที่เคลือบตอนนี้น่าจะไม่มีนี่ขึ้นมานะ เดี๋ยวนะฮะ ประมาณนี้ก็พอนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เหมือนตะปุ่มตะป่ำเหมือนบางขุนพรหมไหมฮะบางทีนี่ผมก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าเป็นนั่นวะ หรือว่าฝากกูบางขุนพรหม ไม่รู้นะผมไม่บอกไอ้ตรงเคลือบนี่ต้องตีความหมายออกก่อนว่าเคลือบแต่เดิม หรือว่า แล้วมีอย่างนึงผมงงมากไอ้น้ำเกลี้ยงเนี่ย บางคนก็บอกว่าเป็นรักใสก็คือเหมือนกับพวกแอคเกอร์เลย บางคนก็ว่าเป็นรักสีแดงอมเลือดหมู บางคนก็ว่าน้ำเกลี้ยงเนี่ย จะเป็นแบบว่าถ้าทารอบแรกเนี่ยจะเป็นสีเลือดหมูบางๆแล้วพอทาหนาขึ้นก็เป็นสีดำ อันนี้ผมก็ยัง งงเหมือนกันว่าอะไรยังไงนะฮะ ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ก็ตอนนี้ก็เริ่มปรึกษาไปก่อนครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ถ้าพี่ๆคนไหนมีข้อมูลอะไรยังไงนี่ก็แจ้งให้ฟังด้วยครับ หรือว่าน้ำเกลี้ยงคืออะไรวะ มีหลายรูปแบบเหลือเกิน แต่เคยอ่านที่ไหนมาไม่รู้เขาบอกว่าเป็นรักที่ไม่ผสมอะไรนะ ไม่ผสมสีอะไรสักอย่างอะ สีที่ให้ทำให้เกิดอะเป็นสีดำสีแดงพวกเนี้ย นะเดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากัน แต่เนี่ยฮะ เนี่ยที่ผมบอกว่าซูมมาเนี่ย ส่วนที่โดนเหงื่อมากๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆฮะเนี่ย นี่ครับ ต่อไปด้านหลังนะครับผม โอ้ด้านหลังนี่เห็นมวลสารเยอะมาก อันนี้มวลสารกระจุกกระจายกันหมดเลยฮะมีเป็นมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับเท่าหัว น่าจะหัวเข็มหมุดที่เขาว่านะเพราะเมื่อกี้นี้ผมเอาไอ้ ไม้จิ้มฟันผมมาตรงปลายไปเทียบแล้วไม้จิ้มฟันผมยังใหญ่กว่าอีก นี่ฮะ ค่อนข้างจะเรียบแต่ว่าดูว่าแบบไม่นั่นนะครับดูแล้วแบบ หมายถึงว่ามองแล้วดูเรียบจริงๆแล้วว่ามีขรุขระเห็นไหมฮะ หรือว่ามองอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าผิวมันก่อนจนเสียไอ้ตรงที่ว่า เหมือนกับว่าปูนที่ว่าเสียตรงไอ้นะปูนฉาบไปใช่ไหมไอ้ตรงที่ว่าฉาบๆอ่ะ แล้วเผยให้เห็นผิวภายในฮะลักษณะคล้ายกันนะฮะ เหมือนเนื้อภายนอกเอ้ยเหมือนกับว่าเห็นให้เหมือนกับว่าเนื้อภายนอกหลุดออกไปแล้วเห็นเนื้อภายในนะครับเนี่ย อ๋อบางจุดก็มีการราเล็กน้อยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าไม่ราเนี่ยนะครับต้องมี ส่วนใหญ่จะเป็นขอบๆนะ เห็นไหมฮะ ไอ้ฝั่งเนี้ยมันจะมีผมเห็นว่าเป็นนั่นเลย เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่ด้านหน้า ไอ้การแตกเดี๋ยวนะ เห็นนะ จำไม่ได้ หรือไม่ใช่องค์นี้เนี่ยสงสัยไม่ใช่องค์นี้เนี่ย โอเค นี่ฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะ เม็ดอันนี้ใหญ่มาก น่าจะเป็นผงอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ผงพุทธคุณแน่เลยค่อนข้างจะสีเหลืองด้วย น่าจะเป็นผง บุษราคำหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องศึกษาดูก่อน นี่ฮะเดี๋ยวโอเคครับผมสำหรับ คลิปในพระสมเด็จ EP นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายทีนึงนะครับ ด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยาย200เท่านะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าไอ้ผิวที่เราเห็นเนี่ย เวลามองด้วยกล้อง200เท่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่อันนี้ไม่ได้เป็นจุดการบอกว่า เป็นพระแท้หรือเปล่านะครับก็คือ เราแค่มาพูดให้ฟังตามตำราที่เขาเคยระบุไว้แล้วก็คิดว่าเทียบเคียงว่า โอกาส น่าจะใช่ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ก็ถ้ายังไงก็คิดว่า ร่วมส่องพระกันนะครับ ด้วยความเพลิดเพลินนะครับเป็นการจรรโลงใจอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนชอบส่องพระจริงๆเนี่ยจะเข้าใจครับว่าการที่จะส่องพระเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะฮะเป็นยังไงครับ ก็หวังว่าคนที่พวกพี่ๆที่มาชมนะครับจะมีความสุขนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลมาอย่างที่ผิดไปนะฮะเพราะว่าผมก็เอามาจากในหนังสือพระกับ หนังสือเก่าๆไว้พรุ่งนี้ฮะที่เราเคยอ่านมานะครับผมแต่วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ